สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้เสาร์วันที่สิบสามเดือนพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเบิ่งนี่ล่ะมาเก็บเห็ดกับยายปื๊ดเดี๋ยวสาวสอนพาเราสิพี่น้องเบิ่งเด้อเห็ดเผิ่ง เห็ดเผิ่งออกไม่รอบบวยจ้าพี่น้องเบิ่งนี่ ปื๊ดตาสะออนให้พุ่นน่ะ เป็นหมู่เป็นหมู่อยู่ยายเป็นผู้พ่อ พุ่นเอายายเก็บเลย เก็บให้พี่น้องเขาเบิ่งมีบ่ทางพุ่น
เนี่ยผีมิตะกี้มันเปียกเปียกเปียก
ป้ามันขึ้นไหมบ่
อืมเปียกเห็นบ่
นี่
ตะกี้มันโอ้ยทั้งหัก
อือโถ
โอ้ยเสียมไปมาถือขาออกเลย
เสียมถือก ดอกพอดีพอดีจ้าพี่น้อยเป็นพี่น้องเป็นหมู่เป็นจุ่มเป็นจุ่มเป็นเงาเป็นเงาอยู่เบิ่งเนี่ย แต่สะอ่อนคักปุ่นน่ะ สาวสอนพาเราเกิดมากับหัวตะเคยเห็นนี่ล่ะจ้าเบิ่งเนี่ย ทั้งเนาทิ่มกับพอง ปุ่นน่ะดอกน้อยเพิ่นป้า
เอาเก็บเอาเก็บเอา เก็บเอา
มึงสาวสอนพาเราสิคอยเก็บ <coughs> บ่ได้เอามีดมาเข้าเจ้าซาพี่น้อง เข้าเจ้าซาคักซาเนี่ยว่าเห็ดอัน เห็ดเพิงออกมาเบิ่งละแม่นอีหลีมึงนี่ อืม นี่ เออเป็นตามัน ให้ยายเพิ่นหาท่าคาดว่าเพิ่นสิออกอีกอยู่ได้จ้าพี่น้องเพราะว่า เห็ดหัวตะขึ้น ซุ่มอันที่เขาเจ้าเก็บไปแล้วนั่นเอาไปนั่นผู้ละสองตาสามตาวางมือเสา สาวสอนผ้าหลอกข้าตากตะเข่า สู่ว่าเขาเจ้ามาหยังได้ผู้ละสองตาสามตา เนาถิ่มกับพวงมึงนี่ เป็นตะสะออนคักเป็นตะมันพุ่นน่ะ เนาถิ่มกับพวง เพิ่นเกิดอยู่ อยู่ในป่าเพกเด้อจ้าพี่น้องอยู่ในป่าเพก เต็มเลย อันได้จังสี่เนาะ คือสิสุดยอดมึงดูล่ะ พุ่นน่ะ
อืมมันไหนดอกก็ได้หัน
เต็มกระตาเลย มามาบ่ทันได้โดนเลยจ้าพี่น้องหัวตะขึ้นมาแต่ว่าผู้ที่เขาเจ้าเอาไปหลายแล้วก็หลายแห้งพออีบ่ใหญ่
พ่อแล้วเก็บเอาหน่อยล่ะ
พ่อละบ่
เที่ยว
พ่อละอียายเก็บแล้วเปิดเบิ่งอีกก่อน ยังเลาะต่อเปิดหาอีกก่อนจ้าพี่น้องมาข้าวเดียวไปแต่สะอ่อนเนาะเบิ่งนี่ ว่ามันมีมีแต่ดอกงามๆอ่อยตัวอยู่มุเจ้าว่า พุ่นน่ะ ป๊าด มาเบิ่งจุ่มนี่บัดนี้จ้าพี่น้องคนบ่เห็นจนว่าเน่าเบิ่งนี่ พุ่นน่ะ หันเพิ่นออกนี่เพิ่นออกเป็นหมู่เด้อจ้านี่ นี่เพิ่นออกเป็นหมู่ดิ เบิ่งพุ่นน่ะ ดอกน้อยก็มี นั่นอยู่ใต้นั่นจ้าอันนี้ดอกน้อยเพิ่นนี่น้อยเนี่ยเนี่ยเนี่ย เห็นบ่ค่ะกำลังขึ้นน่ะ ดอกน้อยๆนี่ก็มี นั่น อืมสาวสอนพาเราสิเก็บเบิ่งบัดนี้ จังได๋สิเอาเมียมือหล่นกระตา โอ้ยแต่เสียดายแท้ เอาได้บ่ อื ออกไปเป็นหัวเชื่อม ยายพออีกดิ
สามดอก
อุ้ยยายก็พออยู่ฟังทางพุ่นอยู่จ้าพี่น้อง สามดอกมันกับยายสามคนแต่ว่าอีกผู้หนึ่งเพิ่นไปใส่บุจ้า แต่ว่าอย่าปากเฮี้ยงเด้อ อย่าบอกเฮี้ยงคัดคนคนเริ่มมาหลายแล้ว มื้อนี้บ่ตากฮอดเขาเกี่ยวเขาไว้ทิ่มเลย นี่ดอกน้อยเพิ่นจ้ะ ดอกน้อยเพิ่นก็ออก ยายก็ได้หลายคือกัน ปื๊ดพี่น้องจ้าเมืองเนี่ยล่ะสาวสอนพาเรามาพอเฮ็ดละโงกเฮ็ดละโงกอีหยังมาออกยามนี่วิวิวิเป็นตะนายให้เบิ่งเบิ่งจ้าบ่แม่นหน่อยดอกเด้สี่ห้าดอกพุ่นเด้จ้าพี่น้อง ปื๊ด เป็นไข่เป็นอยู่กับนี่นี่จ้า หาเบิ่งก่อนเด้อนี่ไข่ไข่กับบ่แม่นไข่นี่น้อยจ้าเบิ่งนี่ หือ
ตายจากบาดลูก
พุ่นน่ะ ป๊าดไข่มี ดอกก็บ่แม่นดอกน้อยๆจ้าพี่น้องสาวสอนพาเราสินำให้เบิ่งเด้อ
มาคนเฮ็ดละโงกคุณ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 
หนึ่ง สอง สาม สี่ห้าห้าไข่จ้ะ
ว่ามันนี่สิห้อยเหยียบพร้อมสิล่ะ
ห้าไข่ เมียน
แม่นต้นเหยียบ
โอ้ยเหยียบกับพวง
มัน
อืม
พี่น้องเอ้ย
สาวสอนพาเรามากับไอ้คนน้ำพอง
ไปเบิ่ง
Channel จ้าพี่น้องเพิ่นก็ได้คือกันกับยาย
ไปเบิ่งดูได้
มาสามคนมือนี่แขนแขนเลย
เฮ็ดละโงก
แต่สวรคักมื้อนี้จังไดจังเฮ็ด
แม่มันหลุดแล้ว
เฮ็ดคือเกิดมาจังซี่หึ เฮ็ดละโงกคือเกิดยามนี้ว่ายาย
มื้อนี้
หายาย
หาเอามาเก็บเห็ดค่ะพี่น้อง
ยายเอาเสียมา
เบิ่งดู
ยายเอาเสียมาขีดให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งดู
มาเบิ่ง เห็ดละโงกพี่น้องเอ้ยเห็ดอีหยังจัง
มาหาเห็นมาหา
หึ
สิเกิดยามนี้แล้วเบิ่งแน่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเห็ดเกิดเห็ดไม่ได้บ่เบิ่งแน่
เอานี่เด้อเอา เอา
เอา นี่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 สองไข่หนึ่งมาเก็บเอานี่
เอานี่คุณ
นี่
นี่โยนึงเอาผีเสียเสียเสียเอา
นี่สองไข่นี่ นี่ไข่หนึ่งอีกสาวซ้อนนี่ไข่หนึ่งสาวซ้อนพะเลาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
เอาอยู่นี่ก่อน
มึงดูมึงดูมึงดูนั่นดู
เอาโยนึงเอา
โอ้ยหัวจะเคยเห็นเห็ดหยังมาออกยามนี่อุ้ยแต่นายเนาะ
ใส่ก็หนาฝนนะโลดเนาะมึงแน่
ฮะ เออ
จุ่มใหญ่ที่เอาคุณน่ะ
อี
ที่ไข่หนึ่ง
งามงามสลับบบานจักเม็ด
ที่ไข่หนึ่ง
ว่ามันอันที่มันแตกๆแม่นบ่นั่น
นี่ จังหวะอือมันแตกมันแตกเป็นเขือบเป็นเขือบอยู่
มึงดูมันแตกขึ้นมึงดู
แตกขึ้น หามึงอีกด้วยยาย
มึงดูในกระตาป้าด เฮ็ดอีหยังจะเกิดเฮ็ดน้ำนี่เนาะเดี๋ยวเบิ่งแน่
งามคักเนาะ <laughs> อันนี้พ่อเห็ดเผิงหน่อยจ้าพี่น้องนี่ เห็ดเผิงฝ่ายไม่เผิงฝ่ายด้วยเนาะเพิ่นเอิญเนาะ ไปรุ่นน้ำกัน โอ้ เพิ่งหากระเป๋า ยายก็หาอยู่ทางพุ่นอยู่ จ้าคลิปนี้ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ช่องสาวสอนพาเลาะด้วยจ้าพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เนาะคลิปหน้าสิได้มีคลิปใหม่ๆใส่ใส่ใส่ยายพออีกแล้วว่าสิพากันกลับแล้วจ้าพี่น้อง ของยายก็ได้หลายคือกันจ้า หาง่ายง่ายจ้าโคกอันเป็นเปนซะล่ะ
ที่กีหนึ่ง ที่กีหนึ่ง
สองดอกนี่ของยายจ้าพี่น้อง
ที่กีหนึ่ง
ยายก็ได้หลายคือกันหู อ่อน ไม่สิเหยียบบ่ล่ะ คืองามแท้กี้นี่ นี่นี่ จ้าขอบคุณหลายๆนะจ้าพี่น้องคลิปนี้ก็ สวัสดีจ้า ให้ยายเก็บ ออกอยู่เป็นเปลี่ยนเนาะ นี่ อุ้ยมืออื่นมาใหม่มาใหม่งามมีแต่ดอกงามๆว่าเถ่าจังเม็ดสะออนลายเบิ่ง เห็ดละโงกกับพ่อเห็ดละโงกเห็ดละโงกกายงาม เฮ้ยสะออน ขอบคุณหลายๆจ้า